ส่วนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะสำหรับการแถลงข่าวนะคะเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะกับกิจกรรม Power of Hatyai นะคะก็มีการแถลงข่าวกันอย่างยิ่งใหญ่รวมไปถึงนะคะการจัดกิจกรรมสตรีทฟู้ดนะคะขนร้านอาหารมาร่วมหนึ่งร้อยร้านนะคะมาจัดจำหน่ายในงานปรากฏว่าก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเดินทางไปเลือกซื้อสินค้ากันอย่างคึกคักค่ะ ซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะที่บริเวณใจกลางเมืองหาดใหญ่ถนนธรรมนูญวิถีและก็ถนนนิพัฒน์อุทิศสามได้มีการนำถนนนะคะมาจัดกิจกรรมเป็นถนนคนเดินนำร้านอาหารสินค้าที่เป็นของดีของอร่อยของขึ้นชื่อนะคะมาจัดกิจกรรมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน Power of Hatyai ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่าง สิบแปด และก็ สิบเก้า มิถุนายนค่ะ โดยได้มีการจัดแถลงข่าวพร้อมกับมีการนำศิลปินนะคะดาราอย่างคุณใบเตยอาสยามเนี่ยก็มาสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนด้วย ทางด้านพลตำรวจโทสาครทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะคะที่ได้ร่วมแถลงข่าวกับสื่อมวลชนและก็ประชาชนในพื้นที่ถึงโครงการหาดใหญ่เที่ยวได้ทั้งปีหรือว่า Power of หาดใหญ่ที่จัดขึ้นนะคะแล้วก็มีการเปิดตัวกันมาในช่วงที่ผ่านมานะคะบอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นความร่วมมือนะคะของหลากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนรวมถึงหน่วยงานต่างๆนะคะที่จะมีการนำเสนอกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้งปีหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นจากสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดที่จะมีการนำเสนอกิจกรรม Singora Festival นะคะแล้วก็ยังมีงานที่เกิดขึ้นโดยสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัด songkhla นำเสนอกิจกรรม Food Carnival at หาดใหญ่งานอาหารร้อยผลไม้อร่อยและของดีเมืองใต้รวมไปถึงกิจกรรมจากกรมการค้าต่างประเทศที่จะมีการขนเอามหกรรมการค้าชายแดนไทยมาเลเซียที่จะมาจัดบริเวณถนนนี้ขอไปที่จะมาจัดบริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ใจกลางเมืองหาดใหญ่นะคะซึ่งกิจกรรมทั้งหมดหลังจากนี้นะคะตลอดสี่เดือนเนี่ยก็จะมีทั้งสิ้นสิบสองกิจกรรมด้วยกัน ขณะที่การแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะทางด้านของนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่เองก็บอกค่ะว่าจะเชื่อนะคะว่างานในครั้งนี้จะสร้างความคึกคักนะคะแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับพี่น้องประชาชนนะคะที่จะออกมาจับจ่ายซื้อสินค้ากันเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าจะมีพื้นที่ในการให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะแล้วก็ภาคส่วนต่างๆเนี่ยมาขายสินค้านะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่ให้ทุกคนมาโชว์ผลงานนะคะผ่านกิจกรรมต่างๆที่จะจัดขึ้นตลอดทั้งปีหลังจากนี้ด้วย นอกจากนี้นะคะบอกว่าเป้าหมายในการจัดงานในครั้งนี้นะคะอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจรวมไปถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเพิ่มรายได้กับบรรดาพี่น้องประชาชนและผู้ประกอบการในท้องถิ่นนะคะที่เรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาสำหรับการเกิดขึ้นของการระบาดโรคโควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนนะคะเรียกว่าต้องมีรายได้ที่ลดน้อยลงซึ่งหลังจากนี้นะคะหน่วยงานทุกภาคส่วนจะช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการจัดกิจกรรมนะคะต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อจะได้มีพื้นที่และก็เม็ดเงินนะคะมาหมุนเวียนในพื้นที่ต่อไปไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
เทศบาลนครหาดใหญ่เรานั้นได้เตรียมเปิดเมืองไว้นานและตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐาน ความปลอดภัยไฟสว่างสิ่งต่างเหล่านี้ เราได้เตรียมไว้ประมาณสามเดือนที่แล้วโดยได้ร่วมมือกับภาคเอกชนภาคประชาสังคม และองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง ประชุมอย่างน้อย หกถึงเจ็ด ครั้งเพราะนั้นเรามีความพร้อมในทุกด้านทุกมิติ นะครับที่จะดำเนินการเพื่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนอกจากนั้นเราได้ หารือร่วมกับ เทศบาลน้องๆรอบนอกรอบเทศบาลนครหาดใหญ่ เพื่อเตรียมเมืองเตรียมสถานที่เตรียมที่อยู่ที่กินและที่เที่ยว เทศกาลต่างๆนั้นเราจะจัดทั้งปีเพราะฉะนั้นในวันนี้เป็นการแถลงข่าวเพื่อเปิดเมืองอย่างเป็นทางการของเทศบาลนครหาดใหญ่และพี่น้องชุมชนในเทศบาลนครหาดใหญ่ครับในขณะนี้เนี่ยอย่างเดือนที่แล้วเนี่ย พี่น้องชาวต่างประเทศเข้ามาผ่านชายแดนมาประมาณ สามหมื่น คน เดือนนี้ผมตั้งเป้าว่าอย่างน้อยสัก สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น คนเพราะวันนี้เนี่ยได้คุยกับท่านทางผู้การตมและผู้บัญชาการตม วันนี้เข้ามาประมาณวันละประมาณ ห้าพัน คนแล้ว เพราะนั้น สิ่งต่างเหล่านี้เราต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชุดนี้ ทั้งคนชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ เพราะนั้นสิ่งต่างที่เราจะจัดขึ้นนั้นล้วนแต่เป็นการตอบโจทย์ได้อย่างดียิ่งตามนโยบายของรัฐบาล ฝากไปถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีหาดใหญ่เราพร้อมไม่แพ้เมืองอื่นครับในขณะนี้เนี่ยในเรื่องของความมั่นคงผมได้ประสานกับ สี่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องพลเรือนตำรวจทหารนะครับเราพร้อมที่จะดูแล บ้านนี้เมืองนี้ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดเท่าที่สามารถจะทำได้
ขณะที่ทางด้านศิลปินที่มามอบความสุขในงานอย่างคุณใบเตยอาสยามนะคะซึ่งถือว่าเป็นลูกหลานคนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเองนะคะก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเองก็บอกนะคะว่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเป็นเมืองที่มีทั้งอาหารอร่อยและก็ขึ้นชื่อมากมายที่จะตอบโจทย์บรรดานักชิมได้อย่างหลากหลายและที่สำคัญยังมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่จะให้ทุกคนได้มาร่วมสัมผัสก็เลยฝากเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาท่องเที่ยวในพื้นที่ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากคุณใบเตยกันค่ะ
มีวันนี้ก็ต้องเริ่มจากที่นี่ก่อน เพราะว่าประกวดร้องเพลงแล้วชนะจากที่นี่จนถึงได้ไปเป็นศิลปินนะคะ ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็หาดใหญ่เคยเป็นแบบ เอาจริงๆนะว่าวันนี้ก็ยังคึกคัก แล้วก็เป็นแบบก็คงจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะประเทศ เพื่อนบ้านสิงคโปร์มาเลเซียนะคะ ที่แบบจะมาท่องเที่ยวกันอยู่ คือเป็นเป็นเมืองที่คึกคักมาก เป็นเมืองสีสัน แล้วก็เป็นเมืองที่อาหารอร่อยที่สุดเลย นี่ก็มาตั้งแต่มาเนี่ยทยอยกินทุกร้านเลยนะคะ ที่เคยที่เคยทานก็ดีใจมากก็อยากเชิญชวนนะคะ นักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะในประเทศหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราหรือประเทศใกล้เคียงนะคะ ก็มาได้เลยตอนนี้หาดใหญ่นะคะ เปิดเมืองแล้วเปิดเมืองเปิดประเทศแล้วนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนาะต้องบอกว่าทั่วโลกเลยนะคะ ก็ก็ขอฝากไว้ด้วยก็ดีใจนะคะที่ได้กลับมาหาดใหญ่นะคะ แล้วก็ได้มาเที่ยวนะคะ ก็ พันพรื้ก็ขอฝากเมืองหาดใหญ่กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ